ส่วนเรื่องราวนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เรามักจะนะครับไม่ค่อยนำเสนอข่าวบ่อยสักเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตือนภัยกันหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมคือมีการร้องเรียนบอกว่าไปพบอาหารเสริมสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งมีการโฆษณาโอ้อวดเกินจริงนั่นเองเกินจริงยังไงก็คืออย่างเช่นเขาอ้างว่าลดการอักเสบแล้วก็ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งเหล่านี้เป็นต้นนั่นเองครับซึ่งกรณีนี้ทางปคบเขาร่วมมือกับทางกรมปศุสัตว์นะครับไปตรวจยึดอาหารสัตว์ที่ไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนและโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงนั่นเองครับ
ค่ะ
ใครที่นะครับเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นๆแน่นอนนะครับหลายคนก็มักจะไปสรรหาแล้วก็ไปซื้อกันสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับก็ต้องดูแล้วก็ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนด้วยละกันครับเรื่องนี้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.นะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสารวัตรและกักกันและเจ้าหน้าที่กองควบคุมอาหารและยาสัตว์กรมปศุสัตว์เข้าทำการตรวจสอบบริษัทดังย่านจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ตรวจยึดของกลางผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับสัตว์เลี้ยงขนาดบรรจุ สิบห้า แคปซูลราคาขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อกล่องคือกล่องหนึ่งเนี่ยเกือบ สี่พัน นะคุณผู้ชมแล้วก็มี สิบห้า แคปซูลนั่นเองครับโดยจำนวนที่ตรวจพบทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด กล่องแล้วก็มีใบปลิวโฆษณาสินค้าจำนวน สี่ร้อย ใบ
ค่ะ
มูลค่าของกลางรวมทั้งหมดนะครับ เจ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองครับกลมๆก็นะครับเกือบเกือบ เจ็ดล้านเก้าแสน บาทได้นั่นเองครับทั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์นะครับได้มีการรับเรื่องร้องเรียนว่ามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับสัตว์เลี้ยงโอ้อวดสรรพคุณเกินจริงซึ่งมีข้อความระบุเอาไว้อย่างเช่นลดการอักเสบและยับยั้งเซลล์มะเร็งเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
จึงได้มีการแจ้งตำรวจเพื่อที่จะร่วมทำการสืบสวนหาแหล่งที่มาจึงได้ทราบว่าบริษัทชื่อดังแห่งนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับ
อืม
เนี่ยฮะผมก็พยายามดูเหมือนกันนะสำหรับอาหารเสริมสำหรับสัตว์เลี้ยงที่เจ้าหน้าที่เขาถือเอาไว้แล้วก็บริเวณด้านหน้ากล่องเนี่ยมันก็จะมีรูปสัตว์เลี้ยงนะเป็นสุนัขหรือว่าน้องหมาแล้วก็น่าจะมีแมวด้วยนะครับคุณผู้ชมคือหลายคนนี่ก็รักหมารักแมวราวๆกับรักลูกของตัวเองประมาณนั้นก็ซื้อนะครับสำหรับอาหารเสริมมาเพื่อน้องๆนั่นเองครับทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการร่วมกับทางกรมปศุสัตว์วางแผนตรวจสอบความผิดแล้วก็เข้าทำการตรวจสอบสถานที่ข้างต้นแล้วก็ไปพบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับสัตว์เลี้ยงขนาดบรรจุ
ค่ะ
สิบห้า แคปซูลจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด กล่องอย่างที่บอกนะครับ รวมถึงใบปลิวโฆษณาสินค้า ซึ่งมีข้อความโฆษณาที่โอ้อวดสรรพคุณเกินจริง รวมมูลค่าของกลางก็ประมาณ เจ็ดล้านแปดแสน กว่าบาท
ค่ะ
โดยขณะเข้าตรวจสอบก็พบว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับของสัตว์เหล่านี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ
อืม
ซึ่งต้องมีการขึ้นทะเบียนนะกับทางกรมปศุสัตว์ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนั้นไม่ได้ขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์เอาไว้ ซึ่งทางพนักงานเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดของกลางส่งตรวจ และก็นำส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ คุณรันคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
คือพอตรวจยึดได้หลังจากนี้เนี่ยทางปคบกรมปศุสัตว์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องไปตรวจสอบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะต้องเข้าห้องแลบหรือเปล่า อาจจะต้องเข้าห้องแลบห้องปฏิบัติการเพื่อที่จะไปตรวจหาสารว่ามันมีสารต้องห้าม
ใช่
หรือว่าสารอันตรายหรือไม่
อืม
ซึ่งคนที่อาจจะซื้อไปใช้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้ตระหนักแล้วก็รับทราบเอาไว้นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ คือต้องบอกว่าต้องระมัดระวังมากๆนะคุณอั้น เรื่องของอาหารสัตว์เนี่ยบางทีมันมีความสำคัญมากๆเลย เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาก็มีชีวิตนะ
ครับ
แล้วก็จริงๆการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงเนี่ยบางทีคือมันไม่สามารถที่จะแบบว่าทำแบบนั้นได้จริงๆ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่คือสัตว์เหล่านั้นก็ต้องได้รับความปลอดภัยในการรับประทาน แล้วบางทีคนเลี้ยงเองก็เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ามันมีส่วนผสมอื่นๆที่แตกต่างกันไปก็เป็นอันตรายกับทั้งสัตว์แล้วก็ตัวเราได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการแบบว่าอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงที่บอกว่าลดการอักเสบหรือว่ายับยั้งเซลล์มะเร็งได้เนี่ยคือจริงๆคือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมอวดอ้างขนาดนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของผลการวิจัยทางการแพทย์ที่มนุษย์เราเนี่ยคืออาหารการกินบางอย่างก็ไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งด้วยซ้ำนะแล้วก็บอกว่าสารบางอย่างนี่สามารถยับยั้งได้อย่างเช่นทานผักผลไม้วิตามินต่างๆแต่ว่าสัตว์เหล่านี้นะคะคือถ้าเป็นอาหารที่เขาเรียกว่าคือผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมต่างๆเนี่ยนะคะอาหารเสริมเนี่ยก็คือมันต้องมีการแบบว่าผลการวิจัยอย่างชัดเจนหรือว่าการทดลองที่ถูกต้องแล้วก็ต้องขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องด้วยนะคะฉะนั้นแล้วค่ะการโฆษณาแอบอ้างต้องไม่เกินความเป็นจริงนั่นเอง
อืม ครับ ครับ